สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วหัวเถิกคนล่าเห็ด UK กะพาพ่อแม่พี่น้องกลับมาเบิ่ง มาเก็บ เห็ดนางรม ขอนอีกขอนหนึ่งอยู่ในป่าที่ยายแอ๋วจ่งไว้ให้เพิ่นใหญ่ล่ะค่ะพี่น้องแล้วเบิ่งนะคะนี่ ยายแอ๋วก็จ่งเพิ่นไว้ได้2 อาทิตย์แล้วเด้อจ้านี่เพิ่นก็พอเก็บแล้ว เบิ่งกะตาน้อยยายแอ๋วตั้งไว้หั่นค่ะเพราะว่ายายแอ๋วย่างข้ามน้ำข้ามคลองน้ำมาถ่ายรูปทั้งนี้ เบิ่งนะจ้านี่ ก่อนี่ ทรงเฒ่าทรงแก่ยายแอ๋วสิตัดเพิ่นเลยจ้ามื้อนี้บ่จ่งไว้อีกแล้วคือสิพอได้ส่ำนี้ล่ะบ่ถ่าแล้วล่ะค่ะ <laughs> อันนั้น แต่ว่าอยู่ในหั้นก็มีอีกเด้อค่ะเพิ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องน้อยๆแน่ๆยายแอ๋วสิบ่เก็บเพิ่น สิปล่อยเพิ่นไว้หั้นซะก่อนหาเพิ่นได้ใหญ่อีกก็จั่งค่อยทำมายามเพิ่นอีกจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้องยายแอ๋วก็สิตัดเอา ก่อนี่เบิดก่อเลยเด้อค่ะบาดที่นี่ก็ได้ อุ้ย ยายแอ๋วก็ เสียวๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่มีเหตุการณ์นั่นเกิดขึ้นแต่มื้อนั้นก็ได้ค่ะ ก็เสียวๆอยู่ก็เข้ามาในป่าก็ระวังเอาล่ะค่ะก็คือว่าล่ะมาผู้เดียวเนาะค่ะ บ่มีหมู่มา คุณสามีเพิ่นก็ บ่เข้ามานำดอกเพิ่นบ่ว่างข่อยก็เลยมาผู้เดียวของข่อย เราก็มีแต่บอกว่าให้ระวังเอาเหลียวหน้าเหลียวหลังข่อยก็ เฮ็ดคือคำเราบอกล่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวยกให้เบิ่งค่ะ แป๊บนึง นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็งามของเพิ่นอยู่เนาะค่ะแล้วเบิ่งนะคะ นี่จ้ะงามอยู่จ้ะบัดนี้อีกอย่างหนึ่งที่ยายแอ๋วบ่ค่อยสิย้านปานใดนี่ อันหม้องหั้นก็เป็นฟาร์ม อัน บ่ไกลเด้อนะจ๊ะ อยู่ทางนั้นก็เป็นบ้านคนถ้ามีหยังเกิดขึ้นยายแอ๋วก็ว่า แล่นออกไปหม้องกลางเดือนนั่นล่ะค่ะ <laughs> จั่งใดก็ ขอให้พระคุ้มครองยายแอ๋วเนาะจ้ะพี่น้องอย่าให้มีหยังเกิดขึ้นกับยายแอ๋วเถอะค่ะ ยายแอ๋วก็ยังเป็นบ้าเป็นบอเลี้ยงเห็ดอยู่ ป่าที่นี่ก็สิได้ไต่ขอนเก็บเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะคะ นี่จ้ะพี่น้องก่อนที่ ข่อยสิ ตัดเพิ่นก็ได้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะ ก็ คันเพิ่นได้ ใหญ่ นำกันเบิดก็คือสิงามอยู่ดอกจ้าพี่น้องแต่ก็คือว่าแหล้วเนาะค่ะของธรรมชาติพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่น้อยๆแน่ๆเบิ่ง ฮอยเพิ่นถืกกินเนาะค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ คนกับสัตว์ก็ญาติกันกินอยู่นี่แหละ <laughs> ยายแอ๋วสิตัดกอนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ จกมีดก่อน บ่ได้เตรียมพร้อมค่ะ โอ้ย ยายแอ๋วก็ลืมเตรียมพร้อมเนาะค่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่งจ้ะ โทษทีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแอ๋วสิตัดหม่องหั้นออก โอ้ แล้วเบิ่งอันนี้ หัวแต่เห็น พี่น้องแล้วเบิ่ง เนี่ย ปันง่าไม้ออกให้เพิ่นก่อนนะ เพิ่นได้ใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง ตัดเอาเบิดนี่ล่ะ กำลังพอดีกินเลยเนี่ย บ่จ่งอีกแล้ว เสียว <laughs> บ่อยากสิเข้ามาดุ อยากเห็นเห็ดเนาะค่ะ อันที่จริงนะ อันเรื่องกินนั้นบ่เท่าใดเด้อพี่น้อง คันอยากกินนะบ่อึดบ่อยาก เห็ดนางรมเพิ่นขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างจ้ะ แต่ว่ายายแอ๋วแฮ่งอยากเห็นความงามของเห็ดนะคะพี่น้อง นะจ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วก็หมายถึงว่าอยากเห็นความงาม อันของเห็ดธรรมชาตินะจ๊ะพี่น้องจ๋า เว้าถึงนะ จั่งค่อยได้ถ่ายเพิ่นใหญ่นี่ เบิ่งนะจ๊ะ โทษทีเด้อค่ะ หมุนกล้องไปทั่วเวียนหัว ยายแอ๋วอยู่เทิงขอนเด้อเนี่ยค่ะ นั่งอยู่เทิงขอน <laughs> อันนั้นสิได้ถ่ายให้เบิ่งบ่เนาะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อนค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วก็เทิงเสียว ย้านตำโทรศัพท์ตกน้ำ เอาตั้งไว้เทิงกะต่า ดากข่อยเปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยนั่งอยู่เทิงมอด อยู่เทิงขอนไม้อะ นี่จ้ะ เห็นนำข่อยบ่ บ่หั้นนะ พี่น้องเอ้ย สำหรับซุมหมู่นี้ กลุ่มนี้นั่น ยายแอ๋วคือสิบ่ได้ตัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ตัดแล้วๆ จั่งค่อยสิให้เบิ่ง เพราะว่าย้านเพิ่นตกลงไปในคลองน้ำนะคะ เทิงอันย้านโทรศัพท์ตกน้ำนำจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วตัดเพิ่นได้แล้วเด้อจ้ะ ก็เอาเพิ่นมาจัดฉาก ยิ้มหวานหน่อยค่ะ <laughs> ถ่ายรูปงามๆ คือเก่าล่ะค่ะ ยายแอ๋วมักแบบนี้ <laughs> นี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ยายแอ๋วสิเอาให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะ อยู่เทิงขอน ยายแอ๋วนั่งอยู่เทิงขอนเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นหนามค่ะ พี่น้อง ออกไปทางนั้นก็มีแต่บ้านคนหมู่บ้าน แล้วก็เป็นฟาร์มเด้อค่ะนะ เป็นจั่งซี้แล้วจ้ะ สำหรับขอนนี่ ที่ยายแอ๋วมาเก็บเพิ่น มาเห็นเพิ่นไว้ตั้งแต่ปีกายนี่นะจ๊ะ คนบ้าเห็ดนะจ๊ะ แม่ยายแอ๋วหัวเถิกนี่ พี่น้องเอ้ย ข่อยตัดเห็ดไป ข่อยก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง ข่อยก็เสียว ข่อยยังจำอันรูป หมายถึงว่าภาพที่บักอันห่านั่น บักโรคจิตนั่นนะคะ ว่ามันจั่งซี้ล่ะ มายืนนั่นจกถงเบิ่งข่อย ติดตา ติดตาข่อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข่อยมาเสียวสันหลังนำก้น ข่อยก็สะบื้อคัก บ่ฮู้จักย้านพุทธะ ตอนนั้นก็ได้บ้าแต่เห็ดคักเนาะพี่น้อง โอ้ย จักว่าบ้าอิหยังกะด้อกะเดี้ยยายแอ๋วเนี่ย ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งอันนี้นำยายแอ๋ว เบิ่งแน่จ้า แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ยายแอ๋วก็หวังว่าเพิ่นสิได้ใหญ่ให้ยายแอ๋วได้มาเก็บอีกแหน่เด้อเนี่ยค่ะ อยากเห็นความงามค่ะ แล้วเบิ่งแหน่ แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง เพิ่นพากันหมุนกาบไม้ สิออกมาได้บ่เนี่ย สิบ่ได้แกะกาบไม้ออกซะบ่น้อนี่เนาะ ปาด พี่น้อง เชื้อเพิ่นหลายอยู่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ ปาด สงสัยขึ้นบ่ได้เด้อเนี่ย ข้อยว่าข้อยสิแกะกาบไม้ออก เพิ่นสิใหญ่บ่น้อ เพิ่นสิแหยกมาได้บ่น้อ พี่น้องเนี่ย พี่น้อง แล้วเบิ่งนี่จ้ะ ใหญ่ซ่าอีหลีค่ะ แต่ว่าก็คุ้มกับที่ยายแอ๋วจ่งเพิ่นไว้ เพิ่นใหญ่อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดนางรมนี่ก็ได้ อันนี้ยายแอ๋วก็ว่าสิตัดเอาเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ก็สมพอตัดอยู่ดอกเนี่ยค่ะ แล้วเบิ่งแหน่ค่ะเนี่ย เบิ่งแหน่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ แป๊บหนึ่งเด้อจ้า เอามีดก่อน นี่จ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วก็สิได้ใส่มือเดียวตัดเด้อค่ะ เพราะว่ามือหนึ่งยายแอ๋วถือกล้อง ให้เพิ่นหลุดเพิ่นหล่นลงไปในขี้ดิน เทิงขี้ดินเว้าผิดจ้ะ เราจั่งค่อยสินำเก็บเอาเพิ่น นี่จ้ะพี่น้อง อ่ะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยเก็บเอากันเฮาอะ ขอซะ อันนี้ก็ได้ น้อยๆ ก็ให้เพิ่นอยู่หั่นต่อ หาเพิ่นได้ใหญ่อีกพี่น้อง ย้อนอากาศเย็นนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็เลยใหญ่ซ่า เอ้า ทางไหนดี โอ๊ย ตาย นี่จ้ะพี่น้อง ใต้ขอนเนี่ย ลงไปขี้ดินซะก่อน เดี๋ยวนำเก็บเอา โอ๊ย อันนี้หลุดออกมาเลย บ่ได้ตัดจ้อย โอ๊ย อันนี้ก็คือกัน โอ้ย มาเบิ่งเนี่ย พี่น้อง พี่น้อง กอนี่ ยายแอ๋วสิบ่ได้ถ่ายตอนตัดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเด้อจ้ะ เพราะหยังว่าติค่ะ ใส่มือเดียวตัด ไปเบิ่งเนี่ยค่ะ <laughs> ยายแอ๋วยืนอยู่ในคลองน้ำค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำยายแอ๋วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ข้อยก็ตัดเอาเพิ่นได้แล้วจ้ะ แล้วเบิ่งดอกใหญ่พอดีเลยค่ะเนี่ย งามดีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ยายแอ๋วก็ตัดเอาเพิ่นจนว่าหมดแล้วเด้อค่ะเนี่ย ซุมดอกใหญ่ๆ ที่จ่งไว้ได้หลายอาทิตย์เติบแล้ว แต่ว่าอันครั้งสุดท้ายก็ประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละจ้ะ แล้วเบิ่งค่ะ ก็เต็มกะต่าน้อยยายแอ๋วพอรอแล้วเด้อค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เกลี้ยงแล้วค่ะ ขอนนี่ ว่าเกลี้ยงก็บ่แม่นเกลี้ยงดอกพี่น้อง ก็เหลือเบี้ยน้อย จีน้อยเพิ่นอยู่ ก็หาเพิ่นได้ใหญ่อีก ยายแอ๋วก็จั่งค่อยสิเที่ยวมาจอบเบิ่งเพิ่นอีกจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ขอนนี่บ่เห็นเกิดหลายจ้ะ ปีนี้ ปีกายนี่หลายอยู่เด้นี่ บัดนี้อันนี้เนี่ยจ้ะพี่น้อง สีม่วงๆ ดอกสีม่วงๆ นี่ เพิ่นคือกันกับเห็ดหูหนูล่ะ แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นคือเห็ดอีหยังเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็บ่ฮู้คือกันล่ะค่ะ แล้วเบิ่งค่ะ หนามก็หลาย นี่จ้าพี่น้อง สภาพ อันป่าที่ยายแอ๋วมาพ้อมาเก็บเห็ดนางรมอยู่ขอนก็ได้ค่ะ นี่จ้า ยายแอ๋วถึงได้ว่ามันบ่เป็นตาย้าน เพราะว่าอันนั้นก็เป็นหมู่บ้านเด้อจ้า บ่ไกลเด้อนะพี่น้อง บ้านคน อันนี้ก็คือขอนเห็ดนางรมเพิ่นล้มพาดออกมาข้างนอกจ้า แต่ว่าเพิ่นบ่เหลือแล้วล่ะพี่น้อง สัตว์เล็ก สัตว์เล็กสัตว์น้อยเพิ่นก็กินกันหมดแล้ว <laughs> นั่นน่ะจ้า อันนั้นก็คือป่ายายแอ๋วก็ลักข้ามฮั้วออกมานี่ค่ะ มันก็เป็นสภาพจั่งซี้ล่ะ ยายแอ๋วก็เลยคิดว่าบ่เป็นตาย้านปานใด อีกอย่างหนึ่ง ถ้ายายแอ๋วมายามวันหยุดก็ดี อีกอย่างหนึ่งคือว่าคนหลายพี่น้อง เพิ่นพากันมาย่างหลาย ย่างป่าออกกำลังกายกันหลายนะคะพี่น้อง ก็นี่แหละจ้า ยายแอ๋วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำจ้า ยายแอ๋วย่างไปย่างมาก็มาพ้อหลักฐานนี่แหละค่ะเนี่ย เห็นแล้วค่ะ หลักฐานคนมาญาดเห็ดแม่ยายแอ๋วหัวเถิก <laughs> กวางค่ะ ขี้กวาง อึกวางค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่งอันนั้น ข่อยว่าบ่รอดเพิ่นดอก ก็เอาไว้หั่นซะ คันเพิ่นใหญ่ก็ให้น้องกวางได้กินซะค่ะ <laughs> ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ สภาพป่าก็ได้ ย่างออกไปบ่ไกลดอกค่ะ ก็ฮอดทางย่างแล้ว ยายแอ๋วก็เลยบ่คิดย้านปานใดอยู่นี่นั่น บัดทีนี้ก็ยายแอ๋วก็ได้เวลาที่สิได้มาล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปสะก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปที่ยายแอ๋วกลับมาตัดเอาเห็ดนางรมที่จ่งเพิ่นไว้ แล้วก็ได้เต็มกะต่าน้อย พอโล จั่งใดยายแอ๋วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่พากันมาเป็นกำลังแรงใจยายแอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีสุข สุขภาพดีแข็งแรง โชคดีกันสุผู้สุคนเด้อจ้า จั่งพ้อกันอีกคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ